น้ำท่วมโคราชครับใครจะมาโคราชถนนมิตรภาพ ช่วงจากบ้านวัดมาโคราชท่วมถนนแล้วครับอีกหน่อยก็ขาด อันตรายมากนะครับใครไม่มาก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมา น้ำท่วมอย่างน่ากลัวเลยนะครับ ช่วงถนนมิตรภาพจาก บ้านวัดแยกบ้านวัดจะเข้า อำเภอพิมาย ตอนนี้ท่วมหนักเลยนะครับ รู้สึกรถเล็กจะผ่านไม่ได้ ผ่านได้แต่รถใหญ่
น้ำแห้งความเลยต่อย
ตอนนี้ท่วมหนักมากเลยครับ
นะ
รถบางคันก็ไม่กล้าไปก็ต้องกลับนะครับ แต่ผมยังไปอยู่ ท่วมเหมือนกับ ฝั่งทะเลสาบเลยนะครับ น่ากลัวมาก
มันตายแล้วบ่ทางคุณ
ฝั่งโน้นก็หาปลากันนะครับหว่านแหหาปลากัน หาปลา
ใส่หมอง
ฝั่งโน้นหาปลาเลยครับดูดูฝั่งโน้นหาปลาเลย
ใส่หมอง
นู่นเขาหาปลากันนะครับ <laughs> หาปลาตรงถนนเลยนะครับ ท่วมแบบหาปลาได้เลยนะครับ ท่วมน้ำเชี่ยวน้ำหลากมากนะครับ ถ้ารถเล็กไม่จำเป็นอย่าเข้ามา
มีคนบังอยู่
นี่ ตอนนี้ท่วมหนักมากโคราช
โอ
โอ้อ้ย่างน่ากลัวเลยนะครับ
ทำดี
มันพัดรถเขาลงไปมันสิบ่ตายเขาหลอกมันทำไม
ๆว้ายต่อยเจ้าอย่าบอกจังสั้นแหม
<laughs> ที่ดีเนี่ยมันน่ะน้ำแห้งมาเอาอยู่เนี่ยมันไหลลงไปโหลดเนี่ย
พูดนะ
คือแบบน่ากลัวมากนะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมานะครับ เตือนไว้ก่อนแต่ผมมาแล้วผมกลับไม่ได้แล้ว ถ้ากลับก็คือคงลงกับคลองแน่นอน ว้ายปุ่นนั่นนะรถน้อยรถคันหนึ่ง
ใส่
ข้างหน้าเขาพุ่น
เดี๋ยว
ตายบ่บาดเนี่ย เอากูสิไปได้บ่ได้ละน้อย กูคือบ่เคยขับแบบนี้ยักเทีย
ใส่
มื่นคนลุยลงไปซะเนาะ
เจ้าอย่าเว้า
อีหลี
ข่อยแฮงลอยน้ำบ่เป็น
ฮะ มึงขันมึงร้อยน้ำมาเป็นมึงเอากระจกลงแล้วมึงก็ออกกระจกหรอเด้อเอานี่เรื่องเว้าเรื่องจริงก็เว้าเพื่อไว้เด้นี่ มึงอยากเขาอยู่ในรถเด้เพราะว่ามันสิจมเข้าไปในรถ เข็มขัดนี่บ่ต้องลากบ่ต้องล็อกเลยนี่
ว่ะ
อืม อันตราย แล้วก็ถ้าไฟฟ้ามันสิดับเลย
เอา
ไฟฟ้าถ้ามันตกน้ำมันสิดับเลย ปาดนะน่ากลัวมากนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องผ่านนะครับเส้นโคราช น้ำเชี่ยวมาก
ว้ายไอ้จ้อยก็คือย่านแต่บัดนี้
มึงขันขันว่ามันสิลงมันถ้ามันไหลลงไปมึงกดกระจกลงซะก่อนมึงพยายามมึงเอาตัวมึงออกมา เพราะว่ามันไหลลงมันรถมันเฮามันมันบ่มีรถเก๋งมามีแต่รถใหญ่เห็นปะ ขันหูจังสิกูบ่พามาเดี๋ยว มึงแม่ล่ะผลมึงรถมึงรถเก๋งคันหมดที่ล่ะ เป็นทะเลเลยนะครับไม่ใช่เป็นแม่น้ำเป็นทะเล
น้ำมันมาแต่ไส
เกิดมาไม่เคยเห็นเขาบอกว่าคนแถวนี้ไม่เคยเห็นน้ำท่วมทางแบบนี้ พวกหาป่าเซ้ยเลย เส้นโคราชนะครับเส้นโคราช ออกจากบ้านวัดมาจะไปอำเภอพิมาย
เอาล่ะมันเป็นหยังมันน้ำหลายปานนี่มันคือบ่ปิดถนนเอา
ไม่รู้ว่าทำไม ตำรวจถึงไม่ปิดถนนไม่ให้มานะครับ กูยันมันไหลไปน้ำน้ำหน่อย ผมได้มาแล้วผมกลับไม่ได้แล้ว เขาบอกน้ำมาเมื่อคืนเนี้ย
ไอ้ต้อยเฮาเฮาเขาเฮาเขาอันปั๊มนั่นก่อนบ่
เขาบ่ได้เห็นบ่รถไปบ่ได้แต่มีแต่สิไหลลงไปตอนนั้น มึงสิไปหยุดหันมันสิพัดลงไปเด้อ
พุ่นแม่ปั๊มมันแหมแวะก่อนบ่
ปั๊มนั่นน่ะน้ำมันยังสิมาหลายมันยังสิไปบ่ได้เด้อ มีทางเดียวคือดันไปให้มันถึงให้มันสุดไปก่อน มันไหลมาแบบเหมือนทะเลเลยนะครับเหมือนกับแม่น้ำเลย เอามาหยุดเฮ็ดอย่างละบัด เป็นกำลังช่วย กำลังใจช่วยหน่อยนะครับคุณแร่กลัวอย่างหนัก เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับบูดมันโดด มึงคิดเบิ่งน้ำหน่อยมึงคิดเบิ่งว่าน้ำอยู่ฝั่งทั้งนี้บ้านทั้งนี้ทั้งนี้ต่ำบัดนี่มันไหลลงมาบัดนี่มึงคิดว่าหนทางสิบ่ขาดบ่ ถ้าถนนขาดนะครับก็คือไปไม่ได้ รถติดเป็นสิบกิโลก็คือเอารถกลับไม่ได้เลยครับ ลุ้นอย่างเดียวไม่ใช่ให้ท่านให้ถนนมันพัง ถ้าถนนมันพังก็คือกลับไม่ได้แล้ว ป๊าดขึ้นไหลแห้งครับวะ โอ้โอ้คุยหยาด ตายบ่หน่อย คุณพ่อคุณแม่เด้อบันเด้อ <laughs> มือไหนกับว่ามากูเสียกบอกไว้มาแต่บอกวานนี่มันยังมามามันเสียกมาเหมือนนี่ เห็นบ่มึงเบิ่งผุนมึงจะย่านมาผุนมึงสิเอาอยู่บ่ผุน มันไหลมา พูดอ่ะ มึงบังที่ล่ะ ปกติถ้าขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องต้องปิดถนนแล้วครับเพราะว่า น้ำมันลึกมันแรงมากเลย
นี่นะเขานี่
มึงกล้าเข่าอยู่เปล่าเกิดมันพัดมึงก็ไปหันเฮ็ดยังไง ตายบ่บันมันคือเลิกเรื่อยเลิกเรื่อยแท้ กูสิไปได้บ่บัน ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้ไม่เคยเห็น คือตอนนี้มีแต่สิบล้อนะครับมีผมเป็นรถเก๋งอยู่คันเดียว <laughs> สิบล้อล้อมข้าง ไม่ได้กินฮอดเข่าดอกถ้าเป็นแบบนี้ หนักมากนะครับเส้นโคราช คือถ้ามันท่วมเลยไม่ไหลมันไม่ไม่น่ากลัวแต่นี่มันไหลด้วยนะครับ ถ้าถนนมันขาดไปหน่อยเอ้ยได้ทิมรถรถ นะโอ้โหเขารถกูคักกูเนาะมานี่เนาะ เส้นโคราชครับเส้นโคราช น้ำท่วมหนักมากเขาดับแล้วหน่อยคันคนเห็นบ่เรียบร้อยแล้วไปว่าได้แล้ว รถจริง ตอนนี้น้ำจะท่วมท้องรถแล้วนะครับ <coughs> มันมีรถเก๋งมาได้มีแต่ปีกมีเก๋งคันเดียวเห็นบ่น่ะสิไปแล้วบ่ไปแล้วคันนั้นตายแล้วเรียบร้อยแล้ว มึงอย่าลืมนี่มึงฝ่ารถมึงฝ่ารถกระจกรถครับเป็นมึงมึงรถกระจกลงเลยนี่แบบ มึงค่อยป้อนหัวออกไป คิดจังได้ขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็เรียบร้อยแล้วเนาะ มึงแน่ล่ะ จูงบ่